กองทัพบกจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันจักรี และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ณ พระประถมบรมราชานุสาวรีย์เฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ โดยในวันนี้นะคะมีกำลังพลจากกองทัพบกเข้าร่วมกิจกรรมมากมาย โดยมีท่านผู้บัญชาการทหารบกให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีค่ะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำ
วันจักรีคือวันเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งตรงกับวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระองค์ทรงถือเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ในการเดียวกันนั้น พระองค์ทรงก่อตั้งกรุงเทพมหานครขึ้นเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ทำให้ทุกวันที่ หก เมษายน ถือเป็นวันจักรี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงก่อตั้งราชวงศ์จักรีขึ้นมาค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ ประกอบด้วยพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้สด กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่โดยรอบ โรงครัวพระราชทาน แจกจ่ายอาหารให้กับประชาชน การแจกถุงยังชีพกองทัพบกให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่เขตพระนคร จำนวนรวม สามสิบ ถุง และการแจกจ่ายอาหารพร้อมเครื่องดื่มบริการประชาชน
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
ขอตั้งจิตปฏิญาณจะปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และจะตั้งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและประชาชนสืบไป
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา